มาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำ เสื้อพอดีเสื้อเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวใหญ่กว่า เขาบอกว่าให้ลูกค้าบอกว่าให้เอาชายออก เพราะว่าชายยาวเกินนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเรา วัดขึ้นมาแล้ว เขาบอกว่าให้ เอาออกประมาณเท่านี้ แต่ว่าเสื้อตัวนี้เขามีซิป เห็นไหมครับ อันนี้คือผมเลาะออกแล้วนะ ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งยังไม่ได้เลาะ นี่ข้างหนึ่งยังไม่ได้เลาะซิป เดี๋ยวคราวนี้เราจะ เลาะซิป แต่ว่าตรงนี้เราวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงชาย เราวัดเรียบร้อยแล้ว รอบตัว คือเราจะตัดออกนะครับ ตัดออกแล้วก็ม้วนชายขึ้น เพราะว่าเสื้อ เขายาว เป็นเสื้อยาว ก็เลยให้มาตัดชาย เอาชายขึ้นแล้วก็ ก่อนที่จะตัดชายขึ้น ถ้าเกิด เขาเป็นกระดุม เราก็ไม่ต้อง เลาะซิปออกนะครับ แต่ว่านี่เขาไม่ใช่ซิป เราก็ต้องเลาะ เลาะซิปออกให้หมด ทั้งชิ้นเลย ทั้งตัวเลย แล้วเราก็ใส่ซิปใหม่ แล้วคราวนี้ เมื่อเรา ตัดชายออกแล้วใช่ไหม ซิปตรงนี้เขาจะยาว ยาวกว่าตัวเสื้อ แล้วก็ ม้วน พับซิปลง ให้เขายาว ให้เขายาวเท่าตัวเสื้อได้นะครับ เราจะ จะต้องได้ตัดซิปออก นะ แล้วคราวนี้เขาจะมีจุด จุดที่เราเชื่อมต่อกัน ที่ผ้าเขาเชื่อมต่อกันนะ เป็นลายของเขาอะ แล้วก็ mark ไว้ mark ตรงจุดไว้ ตรงซิปอะ ทั้งสองเส้น ซิปเขาจะมีสองเส้นนะครับ นี่เส้นหนึ่งที่เรา เลาะมาแล้ว แต่ว่าอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างนี้ เรายังไม่เลาะ อันที่จริงก็เป็นเส้นเดียวกันแหละ มีซ้ายและขวานะ แต่คราวนี้เราจะไปเลาะงานก่อน เลาะงานก่อน ให้ออกมาสองชิ้น แต่ว่าอันนี้เราเลาะแล้วนะครับ เนี่ยผ้าเราเลาะออกมาแล้ว ชิ้นหนึ่ง เหลือชิ้นนี้ยังไม่ได้เลาะ เดี๋ยวเราเลาะงาน ซิปงานนี้เขาก็เลาะไม่ยากนะครับ เพราะว่าผ้าก็เป็นผ้าที่ ทนผ้าเหนียวนะ ไม่ไม่ใช่ผ้าไม่เหนียว แล้วก็สามารถที่จะ ดึงดึงได้ออกเลย เพราะว่า เพราะว่า ได้เขาไม่เหนียวเท่าเท่าเท่าผ้านะครับ เห็นไหมออกมาแล้ว มาแล้วนะครับ เห็นไหม เราก็ดึงออกเลย ตรงไหนที่เขาดึงยากเราก็เอากรรไกร คีบตัดตัดได้นะครับไม่ใช่ตัดผ้า เอากรรไกรคีบตัดตัดได้ ตัดให้เขาออก ถ้าเรามัวไปเลาะทีละเส้นทีละเส้นอย่างนี้ คือ ไม่เสร็จง่ายนะครับเราก็ต้องทำงี้เพราะว่า ผ้าเขาเป็นผ้าที่เหนียวอยู่พอสมควรเนาะ เขาไม่ใช่ผ้าไม่เหนียวเนาะครับ เรียบร้อย อันนี้คือเราเลาะเสร็จแล้ว อันนี้คือเราเลาะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็ อย่าลืมเก็บขี้ด้ายออกด้วย นะครับ เป็นซิปที่เราเลาะแล้ว แล้วคราวนี้ อ๋อลืมบอกไปว่า ทำไมเราถึงต้องเลาะซิปออกเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นหัวของซิปนะครับ เราก็ต้อง เลาะซิปออกเราต้องขยับหัวของซิปให้มาพอดีกับชายเสื้อแล้วตรงนี้ เราสามารถที่จะ ซิปเขาจะรูดลงตรงนี้ใช่ไหมรูดขึ้นรูดลงได้ เราก็สามารถตัดตัดออกได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถตัดออกได้เพราะว่าซิปเขารูดขึ้นมาถึงตรงนี้เราก็ยังเหลือ นะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปตัดข้างล่างออกอย่างนี้ แล้วซิปเขาจะใส่กันไม่ได้นะ ถ้าเกิดเราไปตัดข้างล่างออกซิปเขาจะใส่ไม่ได้เลยซิปตัวนี้ก็คือพังเลยถ้าเกิดเราตัดตรงนี้ออกนะครับ <laughs> ทำไมเหตุผลทำไมถึงต้องเลาะซิปออกใช่ไหม <laughs> นะ ไปครับ ตรงนี้เราเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะตัดผ้าออกนะครับ อันนี้คือเราวัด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 ไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ตัดตาม เราจะตัดให้เขา เท่าตรงที่เราขีดไว้นะเราจะตัดให้เขา เลยลงมาตรงนี้สักหน่อยหนึ่งตรงที่เราขีดไว้นะครับ ตรงที่เราขีดไว้ตรงนี้เราขีดไว้ใช่ไหมแล้วก็ตัดต่ำลงมาเพราะว่าเราจะพับผ้าเข้านะ เผื่อพับเข้าครับ ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ไอ้ยะ คราวนี้ ข้างในเขาเป็นผ้าซับผ้าสองชิ้น นะครับเราไปเย็บชิ้นนี้กับชิ้นนี้เขาติดกันก่อน เราจะเอาชิ้นนี้กับชิ้นนี้ไปเย็บให้เขาติดกันก่อนนะครับสองชิ้น เผื่อเวลาเราเย็บเราจะได้ทำง่ายๆนะ ตอนนี้เราก็เย็บซับในกับตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าได้หมด เดี๋ยวเรากอด้ายก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะม้วนชาย ม้วนชายเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนาะ นะ ใช่หรือเปล่า ม้วนชายใช่หรือเปล่า หรือว่าจะต้องใส่ซิปก่อน มา ตอนนี้เราก็กอกระสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ได้ คราวนี้เราจะถึงขั้นตอนใส่ซิปนะครับ พอเราตัดชายออกแล้วใช่ไหม แล้วก็เย็บสองชิ้นนี้ติดกัน เราเหลือไว้ตรงนี้นะครับ เหลือขั้นตอนใส่ซิปนะครับ เราจะใส่ซิป วิธีใส่ซิป ตรงนี้นะครับ เราจะใส่ตรงตรงข้างล่างก่อน ตรงหัวซิปก่อน ตรงชายก่อนนะครับ ข้างบนเรายังจะไม่ใส่ นายก็ต้องเก็บเศษด้ายออกให้หมดก่อนนะ ตรงนี้ขึ้นนะ ผ้าด้านนอกขึ้น เห็นไหม มีสองชิ้น เห็นไหมครับ เอาผ้าด้านนอกขึ้น แล้วตรงที่เราขีดไว้ตรงนี้มาร์กไว้ใช่ไหม เราจะเอาหัวซิปให้อยู่ตรงนี้พอดี ตรงที่เราขีดไว้นะครับ เส้น เส้นแรกนะ มันมี จะมีสองเส้นใช่ไหม ขีดไว้ สองเส้น อันนี้เป็นเส้นแรก อันนี้เป็นเส้นที่สอง เราจะเอาหัวซิปให้อยู่ตรงเส้น ตรงเส้นแรกพอดีเนาะ น่าจะใช่ ไป แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ ข้างนี้นะ ไม่ใช่ข้าง ข้างนี้นะครับ เอาข้างนอกนะ เอาข้างนอกใส่ เป็นซิปข้างนอก แต่ว่านี้เป็นด้านในเอามาใส่แล้วก็ดึงผ้าให้เขาเท่ากัน แล้วก็เอาซิปใส่ไปเลย เราใส่ตรงกลางระหว่างผ้าสองชิ้นนะครับ อันนี้ชิ้นล่าง อันนี้ชิ้นบน แล้วก็ใส่ตรงกลาง แล้วตรงนี้เป็นที่เราขีดไว้ ตรงนี้ที่เราขีดไว้นะครับ สองเส้น แล้วก็ใส่ตรงข้างบนนะ อันนี้เป็นเส้นล่างนะครับ อันนี้เป็นเส้นบน แล้วก็ใส่ตรงข้างบน หัวซิปตรงข้างบน หรือไม่ถ้าจะใส่อีกแบบหนึ่งก็คือกลับข้างใส่เลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราใส่แบบนี้เราก็ใส่ได้ เย็บประมาณตีนผีหนึ่งนะครับ แล้วผ้าข้างล่างอย่าให้เขาเลยมาตรงซิปฝั่งนี้นะครับ ให้เขาอยู่ตรงตรงขอบนี้พอดีนะ ผ้าข้างล่าง ลายเขาอยู่ลายยัง สำคัญเราต้องทำให้เขาตรงกัน พอมาถึงตรงใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมซิปเราซิปเราที่มันเหลือเนี่ยมันยาวกว่าเสื้อใช่ไหมครับ ยาวกว่าเสื้อ ตอนนี้เราก็ปักเข็มไว้ปักเข็มไว้เข็มหนึ่ง แล้วเราก็รูดซิปลง รูดซิปลงอย่างนี้ครับ รูดซิปลง อันนี้เส้นนี้เราออกก่อนเราเส้นนี้ใช่ไหมเหลือเส้นนี้ เราก็วัดดูว่า เสื้อกับซิปเท่ากันเท่าไหร่นะ แล้วเราก็ขีดไว้ วัดแล้วเราก็ขีดไว้ใช่ไหมครับ mark ไว้ mark ตรงเสื้อกับ ซิปเนี่ยเท่ากันเนี่ยเราก็ mark ไว้นะครับ mark ไว้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ที่เราเท่ากันกับเสื้อเราก็ตัด ตัดออกประมาณเท่านี้เนาะ ตรงนี้เป็นเป็นที่เราจุดจุดที่เรา mark ไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ขยับขึ้นมา ตัดออกนะครับ อันนี้คือเราตัดออก เนาะ นี่คือเราตัดออก แล้วเราก็พับซิปเนี่ยพับลงนี้ พับลงนี้นะครับ อย่าพับออกมาอย่างนี้นะ ให้พับเข้าข้างในนะครับ พับออกแล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปในตัวเสื้อนะครับ เมื่อเรายัดเข้าไปในตัวเสื้อแล้วเราก็เย็บขึ้นมาเลยเหยียบจับขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเรายัดแล้วใช่ไหมเราก็เหยียบจับขึ้นมาเลยนะครับ ดึงผ้าให้เขาดีๆดึงผ้าให้เขาเสมอเสมอกันนะ อย่าพยายาม อย่าพยายามนั้นมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวงานของเราจะไม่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 สวยอ่ะ ก็พยายามเกลี่ยผ้าให้เขาดีๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะ ช่วงที่ใส่ ข้างบนเนี่ย เพราะว่าผ้าเขาจะย่นช่วงนี้แหละครับ แล้วก็ยัดซิปขึ้นไปลึกๆ ให้เข้า สุด กับ ขอบผ้าเลยนะครับ พอมาถึงตรงสุดเราก็ย้ำให้เขาหน่อยนะย้ำ ค่อยๆย้ำนะครับไม่งั้นเข็มจะหักเพราะว่าเข็มเขาโดนหัวซิปนะ ถ้าเกิดเข็มเขาโดนหัวซิปนี่คือเข็มเขาจะหักเลยนะครับ โอเค ไปเย็บตรงนี้อีกทีหนึ่ง เนาะ ค่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นหัวซิปที่เรา ยัดเข้าไป เกิดเขาถูกหัวซิปเข็มก็จะหักปุ๊บเลย ถ้าเข็มหักปั๊บ มันก็ไม่คุ้ม <laughs> นะครับ ก็จะไม่ได้อะไรเลย ย้ำอีกสักรอบหนึ่ง เผื่อให้เขา โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ใส่ซิปได้ด้านหนึ่งแล้ว เห็นไหม ให้ดูเยอะไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเขาเป็นเสื้อที่ เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วคราวนี้เราจะใส่ซิปด้านนี้นะ ตอนแรกเราต้องจุดตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้เขามีสองข้าง ข้างซ้ายข้างขวา จุดตรงซิปนะครับ ไม่ใช่จุดตรงงาน จุดตรงซิป ตรงนี้ใช่ไหม เขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอา ดินสอมา mark ไว้ mark ไว้ตรงซิป ตรงนี้ ขีดไว้ แล้วก็ตรงหัวซิปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ต้อง mark ไว้เหมือนกัน นะ แล้วก็ตรงนี้เราคือที่เราจะตัดออก แต่ว่าเรายังไม่เพิ่งตัดออก ให้เราเย็บติดก่อน เราถึงจะตัดออกนะครับ แล้วคราวนี้วิธีใส่อีกข้างหนึ่งก็คือ ใส่ตั้งแต่ข้างบนลงไปนะครับ ใส่ตั้งแต่ข้าง ข้าง ข้างปกเสื้อ ตัวนี้เราใส่ตรง ตรงชายเสื้อใช่ไหม ตรงชายเสื้อ แต่ว่าตัวนี้เราใส่ปกเสื้อ ขึ้นไปลงมา เราจะใส่ตรงชายก็ได้ แต่ว่าเราต้องกลับออกมาอย่างนี้ นะครับ แต่ว่านี้เราไม่กลับ เราจะทำนี้นะครับ แล้วก็เอาตรง จุดที่เรา mark ไว้อะ เห็นไหมครับ จุดที่เรา mark ไว้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ให้ให้ตรงกันกับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สองจุด ให้เท่ากันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จะทำให้ตรงอย่างนี้นะครับ ไป ตรงนี้ที่เราจะใส่ซิปแล้วก็ตัดออกเลย ตัดตรงนี้ออกเลยนะครับ นี่ครับ นี่เราตัดนะ คราวนี้เราจะใส่นะครับ เราใส่แล้วก็ เก็บเก็บได้ก่อน เก็บเสร็จได้ก่อน แล้วก็พับหัวซิปลงเหมือนเดิมนะครับพับหัวซิปลงนี้ นะ พับเข้าข้างในนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นด้านนอกอันนี้เป็นด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นด้านใน นะแล้วก็พับหัวซิปเข้าข้างในปุ๊บ เวลาเราจะเย็บเราจะเย็บด้านนอกนะ เย็บด้านนี้นะ แล้วก็เอาเข้าปกเลย แล้วก็เข้าปกเลยนะครับ ยัดให้เขาแน่นๆนะครับ แล้วก็ ทำให้เขาแน่นๆแล้วเราก็เย็บเลยเนาะ ย้ำให้เขาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นตรงช่วงเขาจะ ค่อยๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นช่วงหัวซิปที่เรา ไม่งั้นซิปเขาจะหักนะ โอเค แล้วก็เย็บลงมาเรื่อยๆ โอ้ทุกคน ลืม ลืมวัดตรงตรงนี้ ว่าคงไม่เป็นไรนะ แล้วก็เอาจุดตรงปกให้ของเขาให้เท่ากันนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จับมาดูว่า ตรงนี้ของเรา เข้าตรงนี้พอดีไหมนะ ตรงที่เราจุดไว้นะครับ เขาเข้ากันพอดีไหมถ้าเกิดเขาเข้าเราก็เย็บมาเลย อย่าพยายามดึงผ้านะครับถ้าเกิดดึงผ้าเดี๋ยว เดี๋ยวคืออะไร ถ้าเกิดดึงผ้าแล้ว เราก็ต้องเอาตรงที่เรา mark ไว้เนี่ยตรงที่เรา mark ไว้ตรงซิปให้เข้าให้ให้เขาอยู่ตรงที่ที่ ที่เรา mark ไว้นะครับ อย่าให้เขาต่ำกว่าหรือสูงกว่านะ เราต้องให้เขาอยู่ตรงที่เรา mark ไว้พอดี นะ อันนี้ อ่ะ โอเค แล้วผ้าก็อย่าให้เขาแลบออกมานะครับผ้าข้างล่างอย่าให้เขาแลบออกมา เห็นไหมครับตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วติดซิปอีกข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงตรงนี้ก็อยู่ตรงจุดพอดีแล้วตรงนี้ก็ตรงตรงที่เรา mark ไว้พอดีนะ เนี่ยตรงที่เรา mark ไว้ตรงซิปอ่ะนี่คือซิปนะครับ นี่ก็เป็นข้างล่าง เห็นไหม คราวนี้เราก็ใส่ซิปสองข้างเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมคราวนี้เราจะใส่ซิปนะครับรูดซิปดู ว่าเขาจะได้ไหมเราจะรูดซิปดูนะครับว่าเขาจะได้ไหมนะ ตรงนี้หัวซิปก็จะเท่ากันแล้วตรงนี้ เป็น ตรงนี้ก็จะเท่ากันนะครับเห็นไหม เห็นไหมเท่ากันแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเท่ากัน ชายเสื้อแล้วก็ตรงนี้ก็จะเท่ากันตรงนี้ที่เราตัดหัวซิปออกนะครับตรงนี้ เราตัดหัวซิปออกแล้วเราก็พับเข้านะ เขาจะมีเท่ากันอยู่ตรงสามจุดตรงนี้ แล้วก็ตรงปกตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ นะครับจุดที่เราเขาจะเท่ากันถ้าเกิด ตำแหน่งจุดของเขาไม่เท่ากันก็คือเขาเป็นซิปเบี้ยวนะครับ ใส่ไปแล้วซิปเขาจะเบี้ยว จะใส่ไม่ดีเนาะ แล้วคราวนี้ ถึงเวลาที่เราจะม้วนชาย ม้วนชาย ตรงนี้ที่เราขีดไว้ใช่ไหมครับ เราขีดไว้เราก็รูดซิปออกก่อน อันนี้เป็นหัวซิปอย่างนี้ใช่ไหม เราอย่าเย็บเย็บเกินมาตรงนี้นะเราม้วนขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เย็บประมาณเท่านี้ เนาะ เย็บประมาณเท่านี้เย็บมาเรื่อยๆนะครับ เย็บมาเรื่อยๆเย็บตีนผีหนึ่งนะตามที่เราขีดไว้อะ นี่ครับ เนี่ย เราก็เย็บมาเรื่อยๆประมาณเท่านี้ใช่ไหม ก็เย็บมาเรื่อยๆเย็บชายมาเรื่อยๆนะครับ เราไปเย็บชายกัน ด้านในก็ได้นะครับด้านในหรือว่าด้านนอกก็ได้แล้วแต่คนที่เขาถนัดกันเนาะ แต่ว่าส่วนมากผมจะทำด้านในนะครับเพราะว่าผมถนัดด้านใน ตอนนี้เราก็เย็บเสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่ซิปให้ดู เห็นไหม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จุดทุกจุดก็ตรงกันนะครับ จุดทุกจุดก็ตรงกันนะ ตรงนี้ เห็นไหม ตรงกันไหม ตรงชายด้วย ชายเราก็ม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้ เราก็ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ ไม่รู้ว่า ทำยากไหมนะสำหรับทุกคนนะแต่ว่า ถ้าสำหรับผมก็ มันก็ไม่ยาก <laughs> แต่ว่าก็ยากอยู่นะเพราะว่าขั้นตอนเขาก็เยอะพอสมควรอยู่ แต่ถ้าเขาไม่ใช่เสื้อตัวนี้ไม่ใช่ซิป ไม่ใช่ซิปเนอะแต่ว่าเป็นกระดุมก็ทำไม่ยากหรอกเพราะว่าเขาตัดชายออกแล้วก็ พับเข้าเลย แต่อันนี้เขาเป็นซิปก็ต้องได้เลาะซิปออกทั้งอันแล้วก็ตัดซิปออกด้วยแล้วก็ ถึงจะ ใส่ซิปเข้าไปแล้วก็ มาม้วนชายทีหลังนะครับ เอาละ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ และ ลองทำดูนะครับสำหรับใครที่ ชายเสื้อยาวเกินกว่า ส่วนของเรานะ <laughs> ซื้อซื้อเสื้อมาแล้วแบบ เอ๊ะ รู้สึกยาวๆ ก็ ตัดชายออกได้ แต่นั่นแหละถ้าเกิดไม่ใช่ซิปก็จะทำง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นซิปก็จะ ยกซิปออกทั้งแผงแล้วก็ <laughs> ใส่กลับเข้าไปใหม่ นะครับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ